ทุกวันไปกับพัชรี สวัสดีค่ะ หายหน้าหายตาไปโดนบ่คะ แม่นค่ะ <laughs> ช่วงนี้ยากยากนะคะ ยากยากหลายค่ะ ยากแฮง แล้วกับมื้อนี้ไปค้นอันพ้อวิดีโออันเก่านะคะ ที่หนูเคยไปถ่ายไว้นะคะ อันเมื่อปีกลายนี่เป็นวิดีโอเก่าค่ะ ที่ว่าไปพายเรือคายักแล้วนะคะ แล้วก็เฮาได้หอยจานแบนๆแบบนี้มาค่ะ ลักษณะเป็นแบนๆกลมๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ หนูบ่ฮู้เขาเอิ้นว่าหอยหยังค่ะ แต่ว่าหนูเรียกมันว่าหอยมุกนะคะ เพราะว่าลองผ่าเบิ่งแล้วมันเป็นมุกข้างในค่ะ แต่ว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้เดี๋ยวเรามาเบิ่งต่อไปนะคะ หน้าตาท่าทางเป็นแบบนี้ค่ะ หอยเก่าๆนะคะ หอยลักษณะแบบว่าหลายปีแล้วนะคะ นี่ เป็นแบบว่าแข็งๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราสิมาลองแกะเบิ่งว่าเราสิพ้อหยังแหน่นะคะ
ไม่มีอะไรเลย
จัดการเลย ด้วยความมุ่งมั่นก็จัดการเลยนะคะ แกะเลย ถุงไม้ถุงมือบ่ต้องเบิ่งกันแล้วนะคะ บ่ต้องใส่กันแล้ว นี่ค่ะ หอย ที่เฮาอันแกะได้นะคะ
But no pearl.
ลักษณะทางในจะเป็นแบบนี้ เนื้อบางๆค่ะ แล้วก็สิมีสีนวลๆของอ่าเปลือกหอยมุกนะคะ เป็นคล้ายๆหอยมุกเลยแบบนี้ค่ะ แต่ว่าอีนางอันนี้เพิ่นค่อนข้างที่สิให้ <laughs> คือเปิดหน่อยแท้คะ <laughs> เป็นหยังคือเปิดหน่อยแท้ขี้ถี่บ่เดี๋ยวนี้ เปิดแป๊บเดียวก็เอาไปลี้เบิ่งผู้เดียวนะคะ เอ๊ะ จั่งใดคนนี้นะคะ นี่ค่ะ บ่ละความพยายามค่ะ เพราะว่าจั่งใดเราก็สิอยากได้เบิ่งหอยมุกเป็นบุญตานะคะ หลายหลายค่ะ แต่ว่าหนูขนขึ้นมาได้แค่ประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ตัวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าค่อนข้างหนักค่ะ หนักแฮงนะคะ แล้วก็เคยเบิ่งในวิดีโอค่ะ เน็ตไอดอล แล้วก็ในวิดีโอต่างๆนะคะ เวลาที่เขาแกะหอยมุก รู้สึกว่าเขาแกะหน่วยใดก็พ้อหน่วยนั้นนะคะ แกะหน่วยใดก็พ้อหน่วยนั้น แล้วมีแต่หน่วยใหญ่ๆเป้งๆนะคะ ก็เลยว่าของเราก็น่าจะมีลุ้นล่ะค่ะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ แกะแล้วแกะอีกค่ะ <laughs> สิแกะมือเจ้าของมื้อใดก็บ่ทันรู้นะคะ แกะยากอยู่ค่ะ ค่อนข้างที่สิแกะยาก แล้วก็ตัดมาแบบคร่าวๆนะคะ เทิงค้อนเทิงหยัง ความพยายามหลายแฮงค่ะ เบิ่งติล่ะ ได้แบบนี้ เดี๋ยวเราสิเอาเนื้อมันไปนึ่งนะคะ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มต่อค่ะ หลังจากนี้หนูได้อันได้กินอยู่นะคะ คล้ายๆหอยกาบ หอยทะเลทั่วไปค่ะ ความหอมหอม ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ งามงามค่ะ เบิ่งความอ่ามุกของเขานะคะ มุกแบบว่าสีแบบล้ำค่าแฮงนะคะ ออกสีนวลๆ น้ำตาลน้ำตาลม่วงๆแหน่จักหน่อย แบบว่าสีแพงแฮงค่ะ สี <laughs> เหลียวเบิ่งแล้วงามๆนะคะ นี่รู้สึกว่าสิเป็นตุ่มของเขาที่ค่อนข้างที่เหมือนจะเป็นว่าเหมือนเขาจะเริ่มที่สิก่อตัวเป็นมุกนะคะ หนูคิดว่าเด้ นี่ค่ะเหมือนว่าเขาสิก่อตัวเป็นมุกแล้วค่ะ เนี่ยที่เป็นตุ่มๆขึ้นมาจั่งซี้นะคะ สีงามๆค่ะ เบิ่งแล้วก็ยังอยากได้เอามาเฮ็ดแบบว่าตัด ตัดแล้วก็เลี่ยมนะคะ อันเอากระดาษทรายขัดๆออกแล้วก็เฮ็ดเป็นสร้อยเป็นหยังคือสิงามซั้นดอกค่ะ หนูว่ามันงาม แกะต่อค่ะ แกะต่อ ความพยายามยังมีนะคะ นี่เรายังแกะต่อค่ะ แกะหน่วยใดแล้วก็แล้ว แกะหน่วยใดแล้วก็แล้วนะคะ ส่องก็ส่องแบบว่าอย่างคักเลย ญ้อนว่าอันเราอยากรู้นะคะว่ามันมีบ่นะคะ อาจจะเล็ดลอดสายตา แต่ว่าตามที่ว่าเขาเจ้าแกะเบิ่งในวิดีโอต่างๆนั่นเป็นหยังเขาคือจั่งแกะแล้วได้หน่วยบักใหญ่นะคะ แกะแล้วบ่ต้องได้ก้มคักปานนี้นะคะ
No.
นี่หนูเทิงแบบว่าเทิงแกะเทิงส่องเทิงก้มอย่างใกล้ๆยังบ่เห็นพ้อจัก หน่วยนะคะ
Pearl is really beautiful.
นี่
Purple.
ตั้งใจแรงรู้สึกว่ามื้อนี้หน้าสิมุ่ยพร้อมนะคะเพราะว่า
ต้องแกะทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ตั้งใจแรงนะคะ
เอาไปย่าง
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะต่อนะคะ แกะต่อหน่วยใหญ่ค่ะ หน่วยหนึ่งนี่ก็ประมาณสองขีดนะคะ ความหนักของเขา หนูไปพ้อนะคะ อยู่ในอ่าอยู่ควีนส์แลนด์ นี่ค่ะ แบบนี้ตอนไปพายเรือคายักนะคะ แกะให้เบิ่งแบบใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะ หน่วยนี้ก็แล้ว หน่วยนี้ก็แล้วนะคะ แกะไปหลายเติบแล้ว แต่ว่าก็บ่มีพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วก็บ่มีนะคะ บ่มีนวลบ่มีในหรือว่ามันสิน้อยบ่คะ หรือว่ามันสิบ่แม่นแนวมันบ่ หรือว่าจั่งใดมันคือบ่มี
No.
หอยนะคะ เพราะว่าเบิ่งแล้วจั่งใดก็บ่พ้อ บ่พ้อ
I have nothing.
เหลืออยู่ค่ะ เดี๋ยวเราก็สิ ตอกไปเรื่อยๆนะคะ
Pearl is really beautiful.
นี่ <laughs> เบิ่งซอง <laughs> หนูส่องอย่างคักคักค่ะ ส่องคักแรงนะคะ นี่สีเขางามงามพอหนูไปต้มนะคะ หลังจากที่หนูไปต้มมาแล้วนะสีเขาสิเปลี่ยนค่ะ แต่ว่าหนูบ่ได้เอาวิดีโอมาเบิ่งนะคะ เอ้า พ้อหยังล่ะบัดนี้ <laughs> พอแล้วค่ะ พอแล้ว กำลังเอิ้นคนนี่ค่ะ พอแล้ว ออกจากเปลือกนี่นะคะ นี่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 หน่วยน้อยๆนี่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 น้อยๆนี่นะคะ ออกจากเปลือกนี่ละค่ะ เปลือกนี่ค่อนข้างที่สิกว้างแหน่จักหน่อยนะคะ มีหน้าละถึงกำลังสิเริ่มมี นี่เขาเริ่มออกตุ้มๆแบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือผลงานที่เราได้นะคะ <laughs> เบิ่งการแตะออกมา สีเหมือนกันกับเปลือกหอยเลยค่ะ นี่ ผลงานของเฮา หอยมุกค่ะ นี่ หอยมุก หอยทะเลนะคะ เป็นมุกงามแฮงนะคะ แต่ว่าเสียดายหน่วยน้อยโพด เสียดายหน่วยน้อยแฮงนะคะ ส่องหาก่อน <laughs> บ่แม่นเฮ็ดเสียหรอบ่บุ <laughs> สงสัยสิเฮ็ดเสียค่ะ เนี่ย หาก็บ่พ้อนะคะ เป็นวิดีโอเก่าค่ะ อัน พอเก็บพอหาแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ส่ำนั้นละหน่วยน้อยๆส่ำนั้นละหายใจแห้งก็บ่ได้เสียจ้อยนะคะเศร้าๆๆๆๆเก็บเงินไปซื้อเอาดีกว่านะคะพอได้ม่วนอยู่ค่ะพอได้ม่วน เฮาก็มาแยกย้ายกันดีกว่านะคะ เก็บเมี้ยนไปก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิฮ้ายค่ะพ้อกันใหม่